อ่านักเรียนจำเรื่องผิวหนังกันได้ไหมคะ ในรูปนี้เราเรียนกันไปแล้วเนาะ ชั้นผิวหนังมีกี่ชั้นจำได้ไหม ชั้นผิวหนังนะคะมีสองชั้นนะ มีชั้นกำพร้าที่อยู่ที่เรามองเห็นเนี่ยแหละ ที่เรามองเห็นตามแขนตามขาของเราคือชั้นหนังกำพร้านะคะ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งคือชั้นหนังแท้นะคะ ส่วนไขมันไม่ใช่ชั้นผิวหนังนะลูก ชั้นไขมันก็คือชั้นไขมัน ส่วนชั้นหนังแท้กับชั้นหนังกำพร้าอันนี้คือผิวหนังของเรานะคะ ดูเฉยๆนะลูกไม่ต้องจดนะคะ แต่วันนี้มีงานให้ทำอยู่นะ แต่ว่าไม่ต้องจด อ่าลองฟังกันก่อน ผิวหนังประกอบด้วยโครงสร้างที่เป็นชั้นนะคะ คือหนังกำพร้าและหนังแท้ แต่ก็มีชั้นไขมันอยู่ด้วยนะคะ แต่ไขมันไม่จัดเป็นชั้นของผิวหนัง อ่ะ ชั้นหนังกำพร้าคือชั้นสีชมพูด้านบนตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ชั้นหนังกำพร้าตรงนี้ อ่ะ ประกอบด้วยเซลล์เรียงกัน เซลล์ผิวหนังนะคะ เห็นก้อนสี่เหลี่ยมเล็กๆๆๆตรงนี้ไหม เออ คือหนึ่งก้อนก็คือหนึ่งเซลล์นั่นแหละค่ะ มันเซลล์แต่ละเซลล์มันเรียงต่อกันเป็นชั้นบางๆหลายชั้นนะคะ ชั้นล่างสุดเป็นชั้นของเซลล์ที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ชั้นบน ชั้นบนที่เราสัมผัสเนี่ย ที่เราสัมผัสอยู่เนี่ย เป็นชั้นของเซลล์ที่ตายแล้วนะคะ และมีโปรตีนเคราติน มีโปรตีนเคราติน เซลล์ชั้นนี้จะหลุดออกเป็นขี้ไคลนะคะ ก็คือชั้นนอกสุดเนี่ย ผิวหนังชั้นกำพร้าชั้นนอกสุดจะหลุดลอกเป็นขี้ไคลนะคะ แล้วก็ถูกแทนที่ด้วยผิวหนังข้างล่างนะคะ ทุกๆ ยี่สิบแปด วัน ก็คือเราจะมีขี้ไคลกันทุก ยี่สิบแปด วันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องขัดขี้ไคลกันด้วย ไม่งั้นมันจะเป็นคราบดำๆนะคะ อ่ะ ชั้นหนังกำพร้ามีความหนาแตกต่างกันนะคะ บริเวณฝ่ามือของเรา ฝ่ามือหรือฝ่าเท้าเนี่ยจะมีความหนา แต่แล้วก็ไม่มีขน ไม่มีรูขุมขนเลย สังเกตดู ฝ่ามือของเราบริเวณนี้และฝ่าเท้าจะหนา และไม่มีรูขุมขนนะคะ จึงไม่มีต่อมไขมัน แต่จะมีต่อมเหงื่อ เป็นจำนวนมาก จะสังเกตว่าเหงื่อออกตามมือเยอะนะคะ ส่วนบริเวณอื่นๆ เช่นแขน ขา หน้าท้อง หรืออะไรแบบนี้นะคะ ชั้นหนังกำพร้ามันจะบางนะคะ แต่มีองค์ประกอบของผิวหนังครบ ก็คือมีต่อมไขมัน มีต่อมเหงื่อ แล้วก็รูขุมขนนะคะ มีครบเลย โอเค ชั้นต่อไปชั้นหนังแท้นะคะ คือชั้นหนังตรงนี้ ชั้นหนังแท้ มีความหนาประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร มิลลิเมตรนะลูก ไม่ใช่เซนติเมตร มิลลิเมตร อ่ะ มีคอลลาเจนและอิลาสตินแทรกอยู่ จำคอลลาเจนและอิลาสตินได้ไหม คอลลาเจนทำให้ผิวหนัง ยังไง คอลลาเจนทำให้ผิวหนังเต่งตึงนะคะ ส่วนอีลาสตินทำให้ผิวหนังยืดหยุ่นนั่นเองนะคะ โครงสร้างที่พบในชั้นหนังแท้นะคะ ชั้นนี้ก็คือต่อมเหงื่อ ต่อมเหงื่อนี่เห็นไหม เขาชี้มาที่ตรงนี้ต่อมเหงื่อ เป็นขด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 กันอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีต่อมไขมัน ต่อมไขมันเขาขีดไว้ตรงไหนเนี่ย นี่ต่อมไขมัน ต่อมไขมันต่างๆจะอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อมไขมัน ปุ่มรากขนนะคะ หลอดเลือดสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินอันนี้นะคะ คือหลอดเลือดดำกับหลอดเลือดแดงนั่นเอง แล้วก็เส้นใยประสาทต่างๆนะคะ จะขดขดขดกันไปอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะโอเค ต่อไปเป็นชั้นไขมันนะคะ เอ่อ ถ้าเกิดเรากินอาหารเข้าไปเยอะๆอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกไขมันสะสมนั่นเอง ไขมันที่มันสะสมอยู่มันไปอยู่ที่ชั้นไขมันคือชั้นในสุดเลย ชั้นในสุดคือตรงนี้ ทำหน้าที่เป็นฉนวนความร้อนก็คือป้องกันความร้อน สมมติคนผอมมีแต่กระดูกเลย กระดูกขึ้นมาโดนความร้อนจะรู้สึกร้อนมากกว่าคนอ้วน เพราะว่าคนอ้วนมีไขมันที่เป็นฉนวนความร้อนก็คือ ชั้นกันความร้อนนั่นเองค่ะ แล้วก็ไอ้ฉนวนความร้อนหรือไอ้ไขมันตรงนี้มันก็รับแรงกระแทกจากภายนอกได้ด้วย เหมือน เอ่อ ถ้าเรานั่งเราเผลอล้มเอาก้นจ้ำไปที่พื้น คนอ้วนจะรู้สึกเจ็บน้อยกว่าคนผอมนะคะ เพราะว่าคนอ้วนจะมีชั้นไขมันรองรับอยู่นั่นเอง รองรับกระดูกอยู่นั่นเองนะคะ ไขมันถามว่ามีประโยชน์ไหม มีประโยชน์ อย่างเช่นดูนี่เจนนี่ เจนนี่มีแก้ม แก้มก็คือไขมันนั่นเอง เหมือนใครที่ไปฉีดแฟต ฉีดแฟตตามหน้าผาก ตามโหนกแก้ม หรือตามคางตรงนี้นะคะ ก็คือแฟตก็คือไขมันนั่นแหละ ไขมันก็มีประโยชน์ทำให้เราสวยได้นั่นเองนะคะ อ่ะ จำแนกสีผิวนะคะ มีโดยเมลานิน เมลานินเป็นสารทำให้เกิดสีผิวนะคะ อยู่ในชั้นหนังกำพร้า ชั้นล่างสุดที่ติดกับชั้นหนังแท้นะคะ นึกออกไหมตรงนี้ ชั้นหนังกำพร้าล่างสุดที่ติดกับชั้นหนังแท้ตรงนี้นะคะ จะมีเมลานินแทรกอยู่นะคะ เมลานินอยู่สองชนิดก็คือยูเมลานินทำให้เกิดสีผิวดำและสีน้ำตาล ฟีโอเมลานินนะคะทำให้เกิดสีที่เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็สีเหลืองนะคะะความแตกต่างหกกลุ่มอันนี้ ความแตกต่างหกกลุ่มอันนี้มีผิวขาวไปจนถึงผิวดำตรงนี้เลยนะคะ ลักษณะเมื่อถูกแสงแดด อ่า เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ลักษณะลักษณะตรงนี้หนูอาจจะรู้แล้วเนาะ ผิวขาวเผือกก็จะมีผมบลอนด์มีในตาสี เอ่อ สีฟ้า แล้วก็ผิวสีดำอย่างเงี้ย ก็จะเป็นผมก็ดำ หน้าก็ดำอะไรอย่างนี้ สีผิวจะเข้มอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้เมื่อถูกแสงแดดก็จะเป็นผิวขาวยิ่งขาวมาก ยิ่งไวต่อแสงแดดมากนะคะ ผิวขาวก็จะไหม้แดดได้ง่ายนะคะ ขาวอมเหลืองก็จะเมื่อรับแสงมากๆก็จะเปลี่ยนเป็นสีแทนนะคะ อย่างเช่นชาวเอเชียหรือบ้านเรานี่แหละเป็นผิวขาวอมเหลืองอะไรแบบนี้ อ่ะ ส่วนผิวสีน้ำตาลหรือผิวสองสีนะคะ อันนี้ก็บ้านเราก็มีเหมือนกันนะคะ ทำให้เกิดผิวแทนได้ง่ายนะคะ มักไม่พบอาการไหม้แดดแล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูนี่ผิวขาวไวต่อแดดมาก ไหม้แดดมากเนาะ แต่ว่าพอเริ่มดำปุ๊บไม่พบอาการไหม้แดดแล้วนะคะ ข้อห้า ผิวสีน้ำตาลเข้มนะคะ เกิดผิวแทนได้ง่าย ไม่พบอาการไหม้แดดนะคะ ที่หก สีที่หก ผิวสีดำหรือสีหมึกเลย ผิวหนังทนต่อแสงแดดได้นะคะ ทนได้เลย สีทนได้ แล้วก็ไม่เกิดอาการไหม้แดดด้วยนะคะ งานนี้ งานในวันนี้ที่ครูมอบหมายก็คือ ครูจะให้นักเรียนนำหกกลุ่มอันนี้นะคะ ไปทำในกระดาษ เอ สี่ โดยเราจะวาดกระดาษ เอ สี่ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ กล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ โดยให้เราทำด้านกว้างด้านยาวเป็นหกเซนนะคะ ยาวหกเซน กว้างหกเซนอย่างนี้มีแนวนอนมีหก เออ มีสี่อัน แนวตั้งมีสามอันแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำไปเลย ผิวที่หนึ่ง ผิวสอง สาม สี่ ห้า หก พอดีนะคะ เอ่อ หนูทำเสร็จ หนูระบายสีเสร็จ หนูต้องเขียนและทำให้เสร็จก่อนนะลูก แล้วหนูก็ตัดกระดาษนะคะ ตามรอยตรงนี้ แล้วก็ทากาวบริเวณนี้ หนูต้องตัดอันนี้ออกมาด้วยนะลูก และทากาวตรงนี้นะคะ แล้วก็ประกอบกันให้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ หรือหนูจะค่อยมาประกอบตอนโรงเรียนเปิดก็ได้ เพื่อการพกพามาโรงเรียนที่สะดวกนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบนเอา ให้หนูวาดรูประบายสีไปก่อนนะคะ วิธีการเขียนก็คือ หนูเอาข้อมูลตรงนี้มา หนูเอาข้อมูลตรงนี้มาเสร็จ หนูเขียนข้อมูลตรงนี้ต่อนะคะ นี่ เขียนไปเลยสองช่องตารางแบบเมื่อกี้นะคะ แล้วก็วาดรูปมาด้วย วิธีการวาดรูปก็คือ หนูวาดรูปคนหน้าเหมือนเดิมก็ได้แค่ระบายสีผิวให้มันเป็นสีขาว สีเหลือง สีน้ำตาลเข้ม น้ำตาลอ่อน แล้วก็สีดำอะไรแบบนี้ให้มันแตกต่างกันนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วให้ถ่ายรูปมาส่งก่อน ยังไม่ต้องประกอบกันก็ได้ ยังไม่ต้องติดกาว ยังไม่ต้องประกอบนะคะ โอเคค่ะ